บิ๊กอ้อ jd1 ประชุมบริหารภาค 7 ครั้งที่ 10/2568 มอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ ชุมชนตำบลยั่งยืน3โรงพัก ห้วยยางบ้านแพ้วท่าไม้รวก
ทำความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ทั้งหมดตรง ยกอกหนึ่ง พันตำรวจโทประเสริฐ ณ พัทลุงสารวัตรฝ่ายบัญชาการหนึ่งกองบังคับการโดยการตำรวจภูธรภาค 7พร้อมผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้กำกับการและหัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 7ร่วมประชุมบริหารราชการตำรวจภูธรภาค 7จำนวน195นายครับ หมวดตั้ง
ค่ะ เรียนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ผู้บังคับบัญชาและผู้ร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงกนิกาหนูวันรองผู้กำกับการฝ่ายบริการหนึ่งกองบังคับการบริการตำรวจภูธรภาค 7ทำหน้าที่พิธีกรในส่วนของวาระก่อนการประชุม ซึ่งในวันนี้จะเป็นพิธีมอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในการดำเนินโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ตามที่ตร.ได้มีโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติในพื้นที่บชน.และตำรวจภูธรภาค 1-9 โดยเน้นการสร้างความเข้มแข็งผ่านกระบวนการป้องกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบได้มีการแต่งตั้งกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการตรวจติดตามให้คำแนะนำและประเมินผล ดำเนินการตามกรอบระยะเวลาเรียบร้อยแล้วจึงมอบหมายให้ตำรวจภูธรภาค 7จัดพิธีมอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ชุดปฏิบัติการและชุมชนหมู่บ้านที่มีผลการปฏิบัติงานระดับดีเด่นดีมากและระดับดี ค่ะเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ให้เกียรติเป็นผู้มอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการให้เกียรติมอบรางวัลด้านหน้าเวทีค่ะ จำนวน3รางวัลขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกวีรพัฒน์เกษษาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยยางเป็นผู้แทนรับมอบรางวัลขอเรียนเชิญค่ะ รางวัลที่1ชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรห้วยยาง
ได้ครับ
รางวัลที่2ชุมชนบ้านไร่หมู่1อำเภอทับสแกค่ะ
ไม่ได้ครับ ได้ครับ
รางวัลที่3ชุมชนบ้านแสงทองหมู่2ตำบลทับสแกค่ะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะต่อไประดับดีมากจำนวน3รางวัลขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกเสรีชการจันด้วงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านแพ้วเป็นผู้รับมอบรางวัลค่ะ
ไม่ได้ครับ
ต่อไปค่ะรางวัลบ้านหม้อแกง ชุมชนบ้านหม้อแกงหมู่8ตำบลบ้านอำเภอบ้านแพ้วค่ะ
ไม่ได้ครับ
และชุมชนบ้านหนองนกไข่หมู่7อำเภอบ้านแพ้วค่ะ
ไม่ได้ครับ
และสุดท้ายค่ะระดับดีจำนวน3รางวัลขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกกมลาศอรุณภาสมงคลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกเป็นผู้แทนรับมอบค่ะรางวัลแรกค่ะชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไม่ได้ครับ
รางวัลที่2รางวัลชุมชนบ้านเขาลูกช้างหมู่6ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางค่ะ
ไม่ได้ครับ
และรางวัลที่3ชุมชนบ้านห้วยตะวายหมู่9ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางค่ะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการได้ถ่ายภาพร่วมกับผู้ได้รับรางวัลนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชานะคะขึ้นนั่งประจำบนเวทีค่ะขอเรียน
ประชุมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นการประชุมบริหารราชการภาค 7 ครั้งที่ 10/2568 ดิฉันว่าที่พันเอกหญิงนวันโลกรักษาเทพผู้กำกับการฝ่ายบริการหนึ่งทำหน้าที่เลขานุการการประชุมในวันนี้ค่ะ ในที่ประชุมพร้อมขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระการ
ครับท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้ว่าการ เราเพื่อนข้าราชการตำรวจของตำรวจภูธรภาค 7ที่รักทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ป้องกันยาเสพติดในครั้งนี้นะครับ ก็สินประกวดได้รับจนได้รับรางวัลไปแล้วนะครับก็ขอให้เป็น เครื่องมือนะครับในการที่จะพัฒนาร่วมมือจากมวลชนต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอ ขอบคุณและก็ชมเชยไว้ในณที่นี้ด้วยครับ ต่อไปก็คงเข้าสู่วาระการประชุมบริหารนะครับประจำปีงบประมาณ 2569 ครับ ผมคงต้องกล่าว ขอบคุณนะครับที่เพื่อนข้าราชการตำรวจของตำรวจภูธรภาค 7นะครับได้ให้การต้อนรับนะครับตั้งแต่วันที่ 30 กันยาที่ผมมารับ มอบธงการบังคับบัญชาจากท่านพลตำรวจโทเรวัช เดิมชิดนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านใจจากผู้บัญชาให้มาดำรงตำแหน่งสำคัญแห่งหนึ่งนะครับก็จะมีรุ่นเดียวกับผมอยู่หนึ่งท่านนะครับก็คือท่านพลตำรวจโทกิตินะครับผู้การเพชรบุรี นอกนั้นทุกคนนะครับคือ น้องทั้งหมดนะครับน้องทั้งหมดของผมนะครับ มีวินัยเชื่อฟังคำสั่งนะครับ การปฏิบัติตามนโยบายต่างๆนะครับขอให้น้องๆนะครับให้ความร่วมมือนะครับ